วันนี้จะปลูกมะม่วงนะคะ มะม่วงต้นก็ขนาดต้นใหญ่พอสมควร วันนี้มาปลูกที่ โคกหนองนาโมเดลนะคะ ที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ ก็เนื่องด้วยว่าเขตของทุ่งกุลามันแล้งนะคะ ก็ต้องหาวิธีปลูก ให้เขามีดินน้ำลมไฟที่สมดุลนะคะ ดินขนาดของหลุมนะคะ เราก็ ต้อง คำนวณหรือว่า คิดว่าทำยังไง ถึงจะ มีน้ำหลุมก็คือธนาคารน้ำนั่นเองนะคะ แล้วก็ดินที่เรายกออกมาเราก็จะใส่อินทรีย์วัตถุลงไปนะคะ อย่างเช่นกิ่งไม้ใบไม้นี่นะคะ เพื่อให้ต้นไม้ เนี่ยค่ะ ซื้อมา เพื่อให้ต้นไม้เขาอยู่ได้นะคะ เจริญเติบโตได้ ขนาดหรือไซส์ของหลุมอยู่ที่ พันธุ์พืชที่เราจะปลูกนะคะว่า เขาใช้อาหารมากน้อยแค่ไหนเราก็ขุดขนาดหลุม ให้เล็กหรือใหญ่ตามไซส์ที่เราจะกักเก็บอาหาร อาหารก็คืออินทรีย์วัตถุนะคะ ที่จะแปรสภาพมาเป็นธาตุอาหาร แล้วก็ หลุมก็จะช่วยดูดซับ น้ำนะคะ หลุมเนี่ยก็คือเก็บน้ำใต้ดินหรือ ธนาคารน้ำใต้ดินนั่นเองนะคะ มาดูพืชรอบที่แล้วที่ปลูกไว้นะคะ อันนี้เราก็จะขุดข้างๆนะคะ เราจะทำให้เป็นหลุมประณีตหลุมพอเพียงนะคะ แต่ว่าเราสามารถปลูกได้ทีละหลุมเล็กนะคะ ทำหลายๆหลุมรวมกันก็จะเป็นหลุมใหญ่ แต่ก็ดูชีพสัญญาณชีพของอ่อมแซบก็ติดอยู่นะคะแม้ว่าจะอยู่กลางทุ่งกุลา ร้องไห้นะคะ ซึ่งมีความแห้งแล้งแล้วก็ร้อน แต่ช่วงนี้มีพายุเข้านะคะ ก็มีฝนตกบ้าง แต่ว่าก็มีแมลงนะคะ มากินใบตองหมดเลย ใบกล้วยเนี่ยที่เราปลูกกล้วยไว้นะคะ ทั้งยอดกล้วยอะไรเขากินไปหมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ากล้วยเป็นพืชที่ปลูกง่ายโดยปกตินะคะ นี่เป็นกล้วยน้ำว้า ถ้าไม่ได้ต้นแรกเราก็จะเอาหน่อมันนะคะ แต่ว่าอ่อมแซบเนี่ยสุดยอดนะคะ ยังมีชีวิตอยู่ยังอดทนมากเลย เขียวแล้ว เห็นสัญญาณชีพแล้วค่ะ เขาเป็นทั้งอาหารเป็นทั้งยาแล้วก็เป็นทั้งปุ๋ยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพืชที่มีความอดทนแล้วก็แข็งแรงสูงมากค่ะ
ปลูกผักไร้สารพิษเพื่อชีวิตจะได้ยืนยาว ปลูกผักไร้สารพิษเพื่อชีวิตจะได้ยืนยาว อย่าได้มัวรีรอช้าช้าอย่าได้มัวรีรอ มาร่วมกอบก่อแผ่นดิน